ซาร่า ยอมรับเป็นคนอัดคลิปเสียงทะเลาะ ไมค์ ภาพอัลตราซาวด์แค่หยอกเล่นวันโกหก ซาร่าออกมายอมรับแล้วว่าคลิปเสียงหลุดทะเลาะกับไมค์ตนเองเป็นคนอัดเองแต่ไม่ใช่เป็นคนปล่อยเพราะไม่ใช่ผลดี นอกจากนี้ยังรับว่าภาพอัลตราซาวด์โพสต์ลงไอจีวันที่ 1 เมษายนรับไม่ใช่ภาพท้องตัวเองแต่เล่นในวัน April Fool's Day เท่านั้น ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ฮือฮามากสำหรับคลิปเสียงหลุดของซาร่าคาซิงกินีกำลังทะเลาะกันผ่านทางโทรศัพท์กับไมค์พิรัชต์โดยยอมรับเจ้าตัวได้ยอมรับผ่านรายการครอบครัวบันเทิงทางช่อง 3 โดยบอกว่าคลิปดังกล่าวเป็นคนอัดไว้เองแต่ไม่ใช่เป็นคนปล่อยเหตุผลที่อัดเพราะจะเก็บเป็นหลักฐานที่ใช้ในชั้นศาลเท่านั้นเพราะสังเกตว่าไมค์พูดจาไม่เหมือนเดิมพร้อมกับบอกไม่ได้เป็นคนปล่อยแน่นอนเพราะไม่ได้เป็นผลดี นอกจากนี้ซาร่ายังได้เผยอีกว่าภาพอัลตราซาวด์นั้นเป็นตนเองเป็นคนโพสต์ลงไอจีริงแต่เป็นการเล่นสนุกในวัน April Fool's Day เท่านั้นเพราะภาพอัลตราซาวด์คือภาพของเด็กแฝดแต่ตนเองท้องน้องแม็กเวลจริงๆตอนนี้ตนเองมีลูก2คนคือน้องแม็กเวลกับน้องเอมิลี่ ส่วนเรื่องของวาดิมพ่อของน้องเอมิลี่ยังคุยกันอยู่แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องแต่งงานแล้วแต่จะเป็นการพูดคุยว่าจะบินมาเมืองไทยหรือเปล่ายืนยันว่ายังคงคุยกันเหมือนเดิมส่วนเรื่องแชทที่วาดิมเข้าข้างไมค์อันนี้ไม่ทราบนะคะแต่เขาไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่เขาแค่ถามว่าทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่จัง